อีกจักสาวโบด
โอ้ออกออกทับทิมถอยมาหัวแล้วหัวออกมาแล้ว
ออกแล้วออกมาแล้ว
อืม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  หัวแล้วหัวแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้เก่ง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 โบดหัวออกมาแล้วลูกหัวออกมาแล้วโบด
เนี่ ย ออกเครื่องตัวมันก็สิยืนแล้วบัดเนี่ย ยืนเออเออเออ โอ้เก่ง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  นาชีชีวิตโอ้
โอ หน้าที่ชีวิตอีหลี
อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนาร้อยเก้าสิบแปดอีกมือหนึ่งครับ มาเบิ่งงัว ลุงเอกประไหมนะครับ เพิ่นว่างัวเพิ่นมีอาการใกล้สิคลอดแล้วว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ งัวตอนนั้นก็คืออันนี้เลยครับ เสาพระน้ำมันเดินแล้ว ส่วนหนึ่ง โอ้แต่ เต้านมใหญ่ขนาดเลยอ่า เมื่อเช้าเห็นว่าน้ำเริ่มเดินแล้ว อาจสิคลอดมื้อนี้ละว่าซั่น เลยออกมาเบิ่งครับ คลอดมื้อนี้ละ โอ้ยนมเป่งขนาดเลย อืม ท้องใหญ่นะครับนมใหญ่ อืม เออใกล้สิคลอดละ คืออยู่ครับ เดี๋ยวยังติดตามเบิ่งต่อไปครับว่าจะเป็นอะไรครับ อ้าวเริ่มขาโพแล้วครับงัว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้กำลังเบ่งปุ่นนะเดามันเบ่ง อืม อืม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 ปุ่นนะเออขาออกมาแล้ว
อ่ะอื
ขาความนี่นะสิเป็นขาหนาครับนี่ขาความนี่
ด
ตามทฤษฎีขันขาความนี่เป็นขาหนาใครอยู่
อืด
อ่าเบ่งเบ่งนี่ละ อืม
อ่ะอ่ะ อืด
บโดนเนาะขันขาออกสิเนาะประมาณเนาะ
บ่โดนบ่โดน
อืมโอ้
ถุงเอ่อตอนนี้ถุงน้ำแตกขาเริ่มโผล่
อืมขาขาหน้าโผล่แล้วเนี่ย
ขาหน้าโผล่
โอ้มันก็สิเจ็บท้องเลยมันเลยนอน
มันนอนนอนเอ้ยน่าจะเป็นเอ่อการเบ่งของมันทานอนน่ะจะเบ่งดีกว่า
อืมอืม เบ่งดีกว่านะมันก็สิบ่เมื่อยน้ำ ขาหน้าออกเลยล่ะเอ้ยเอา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 
อ่ะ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 เบ่งเบ่งบาด
เอาใจช่วยนี่ขาโผล่แล้ว
เบ่งเบ่งเด้อโบดเด้อท้องแรกน้ำค่ะ
อืมน้องโบ๊ท
โบดสาวโบด
<laughs> ซื้องัวเพิ่นน้องโบ๊ท
ปลอดภัยเด้อทั้งแม่ทั้งลูก
อืมเอาใจช่วยขาหน้าโผล่แล้วนี่
ลูกเอก มาเด้อ
<laughs>
อ่ะขาที่สองกำลังโผล่เอาเบ่งลูก
อ่าเบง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 ช่วยเบงช่วยเบง <laughs> เล็บงุ่มลงงุ่มลงอืม ขางุ่มเนี่ยตามทฤษฎีบอกว่าขาขาหน้า อ่าขาสองกำลังโผล่โอ้โผล่แล้วขาสอง
ขาสองเริ่มโผล่แล้วลูก
อ่าโอ้ สีงามตัวเนี่ย
อ่ะอีก สาวหนึ่งลูกโบด บดเอาเอา
พี่บด
น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทเนี่ย
เอาบด เอาบดอีกลูก
โอ้
อีกอีกสาวนึงลูก
นี่ขาสองกำลังออกนี่ขาสองนี่กำลัง
เอาอื ด
อ้าว
เอาบดบดบด
ผู้เชี่ยวชาญหน้าเดชมากๆเลยเนาะมันนี้เนาะ
ตั้งใจลูกตั้งใจ
เอาเอาเอา
เต้าเมยข้าวนึงแล้วเบ่งอีกเด้อให้ขาสองขา
เอาเบงเบงเบงน้องโบ๊ทเอา เห็นสองขาแล้ว
เห็นเห็นตีนนึงอ่ะเห็นตีนนึงอยู่ทั้งนั้นเห็นขาแล้วบ่ก็เห็น
นี่นี่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
ฟ้าตีนมัน
กำลังโผล่โอ้มันก็เบ่งพยายามเบ่ง โอ้ เบ่ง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 
สีดำคือพอไม่ได้เหรอเว้ย
อืม ลูกของอันนี่บ่พ่อพันธุ์นี่บ่
นี่แหละ
สิงหา
สิงหาโอ้ ตัวที่สองเตะ
เด็กเออลูก
ผล ผลผลิตตัวที่สองของสิงหาเตะ
ก็ยังว่า
เป็นท้องแรกน้องโบ๊ท
จับ สัตว์ยาก
จักอันนี้ยามใด
เบิ่งบ่เป็น
โอ้ย ขากำลังโผล่ขากำลังโผล่เอาลุกลุกกันสิลุก
เอาอีกอีกเอาเอาเอาโอเคโอเคสันเพิ่นผู้ชำนาญสันดอกว่า
<laughs> สองขาแล้วโผล่เอาเอาเอา
อ๋อเออเออเออ เออเออเออเอาเอาโอเคสันอันนี้แล้วโพสองขาแล้วนี่กำลังลุ้นกันอยู่นี่จ้ะ
เอาเอายืนยืนบาเนี่ย โอ้เสียเอาเหยียบเสียก
อื
เอาเอาเอา
อเอาบดเป็นหยังบดหาทางซอยเจ้าของเด้อ เคยเห็นแต่คนออกลูกเด้อบ่เคยเห็นงัว
เสียกเสียกพันขาเสียกพันขา
บ่เคยเห็นงัวระวังเด้อลุงระวัง
เออระวังเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยียบเชือกเหยียบเชือกเจ้าของ
อืม อืม เหยียบเสียกเจ้าของเนี่ย
นั่นสิไปปล่อยลัดบ่เฒ่า
เป็นหยังดอก
แต่ดอกได้อยู่ เอา
อ่ะเศร้าเมื่อยบัดนี้อีกค่ายืนเอาอีกสักสาวนึง
ขาโผล่แล้ว อืม เอาละได้แล้ว
ขาโพสองแล้ว
เอาเอา
สอง
โอ้เอาเบงเลยบ้านเนี่ยยืนเบงบ้านเนี่ย
ตบปุ๊
มาตกปก
อืม
<laughs> ตัวนั้นตัว
เอาเบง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 อ้าว สองขาโผล่แล้ว ยืนขึ้นแล้ว อืม
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อตอนนี้นอนลงอีกแล้ว
มาแล้วตัวน้อยมาแล้ว
น้องบดนอนลงอีกแล้วนะ นอนเบงนอนเบงอ่า
อ่าโบดโบดมาซอยลูก
มามามาทับทิมมาเอิ้นเอาน้อง
มาซอยมาซอยมาซอย
อืม
มาซอยน้องกำลังสิออก
มาทับทิมมา
เออนอนเบงมันสิได้ดีกว่านะได้แรงดีกว่า
ถ้านอนน่ะจะมีแรงเบ่งหลายกว่า
อ้าวทับทิมก็มาดูโอ้มาช่วยให้กำลังใจ
หลายกว่า
อ่าทับทิมอืม
อ่ะทับทิมซอยลูกทับทิมทับทิมมาซอยน้อง
อืมให้กำลังใจน้องทับทิมนี่
ทับทิมมาซอยน้องมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจน้องน้องกำลังสิออกมานาทีชีวิต
<laughs> อ้าว
ทับทิมนาทีชีวิตหนูผ่านมาแล้ว
ทับทิม <laughs>
มาหลุ่นมาหลุ่น
ทับทิมรุ่นนะลูกเนาะอ่ะซอยซอยถ้าซอยเลี้ยน้องเนาะ
มาลุ้นมาลุ้นมาให้กำลังใจ <laughs>
ถ้าซอยเลี้ยน้อง
ทับทิมน่ารักจังเลยนี่
โอ้ ยหูความเว้ย
อืม
เอาเบ่งเบ่งอีกจักสาวใหญ่ๆโบด เบ่งอีกจักสาวใหญ่ๆ
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดังมันตีนะ
ดังออกแล้วเนี่ยประมาณน่ะ
ใส่
นั่นนี่น่ะฟังนี่ผมดังดินั่นน่ะออกแล้วทั้งขวาสุดน่ะ
ติ
ข้างขาน่ะ
ข้างขาเป็นดังติ
เออดังดังแล้วออกแล้วเจอแล้วนี่หัวออกแล้วครับหัวหัวออกแล้ว อืม
เออแมนแมนแมน
นั่นเด้เห็นดังแล้ว
ดำปึ๊ดเลยเว้ย
ดำเลย
ดำปึ๊ด
โอ้ทับทิมมาเป็นกำลังใจนะหัวออกเลยบัดนี้
ลูกพอสิงหาแน่นอน ดังออกมาแล้ว
ทับทิมมานี่แล้ว
ทับทิมเลียดังให้น้องเลยลูก
<laughs> เออสิออกแล้วบัดนี้เอาเอาเอา
ทับทิม เลียดังเลียดังเลียดัง
อืม
อ่าเบ่งอีกจักสาวหนึ่งลูกโบดโบดอีกจักสาวอีกจักสาวโบด
อืมนั่นนั่นหัวออกแล้วพุ่นน่ะนั่น โอ้ออกออกทับทิมถอยมาหัวแล้วหัวออกมาแล้ว
ออกแล้วออกมาแล้ว
อืมอืมอืมหัวแล้วหัวแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้เก่ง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 โบดหัวออกมาแล้วลูกหัวออกมาแล้วโบด
เนี่ ย ออกเครื่องตัวมันก็สิยืนแล้วบัดนี้
จักยืนรู้
ยืนเออเออเออ โอ้เก่ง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  นาทีชีวิตโอ
โอ
โอ้ห้ลุด้แล้วลายหลุดแล้ว
หน้าที่ชีวิตอีหลี
เออ ทับทิมออกมาเร็ว
ทับทิมทับทิม
มานี่
ว่าเป็นยังดอก
<laughs> มันยังเนาะ
อ่าทับทิมอ่าทับทิมซอยเลี้ยก็ได้ลูกอ่าอ่าทับทิม
อ่าให้กำลังใจ อืมอืมอืม
เป็นยัง
ซอยซอยเลี้ยนำคำให้น้อง
อืมอืม โอ
ซอยเลี้ยนำคำให้น้อง
้
หมาพวกนี้ไปไปเลย
พอพอถึงช่วงนี้ส่วนหลายมันสิไหลออกมาเองตามอันนี้มันสิบ่ได้เบ่งแล้วล่ะข้อยว่า
อืม เออมันไหล
มันน่าสิถูก ถูกบีบออกมาเอง
เนาะนี่นี่นี่ไหลมาละมาละ
ไหลออกมาเองนะช่วงนี้
อีกเลยดีกว่า
อืม
เป็นเป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติของเขา
แม่นแม่นธรรมชาติของเขา
ไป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 ไอ้หลังอานไป
ธรรมชาติของเขาการ
ไอ้ตัวนี้ไป
บับดำรงเผ่าพันธุ์
อืม
ไปไปหลังอานไป
ไป ไป ฝั่งโน้นน่ะ
โอ้ยโบดโบดเก่งลูกอีกนิดเดียวโบดอีกนิดเดียวล่ะ
ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยไม่เกี่ยวเลย ไป
อีกนิดเดียวนิดเดียวมันบ่เจ็บกว่านี้มาอีกแล้วเจ็บที่สุดผ่านมาแล้วนะโบดเนาะ
<laughs> เออ มามามา กันออกสุดมันก็สิดิ้นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
อืม ใกล้ละใกล้แล้วอีกนิดนึง
ใกล้ละใกล้ละ อืม โอ้เก่ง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  ทับทิมตัวนี้หน่อยก็ให้กำลังใจอยู่พุ่น
ดับเลย
<laughs> โอ้สีเข้มเลย น้ำตาลเข้มอ้าวสุดแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยนาทีชีวิตเนี่ย
อ้าวเริ่มออกแล้วออกแล้ว
ตามมานี่
ลุงเอกจอบด้วยเจ้าลุงเอกจอบ
นี่เนี่ย
แบบยัง
หาได้ซอยดึงมัน
บอบอบอมันเก่ง
บ่ติเป็นธรรมชาติติ
ธรรมชาติล้วนๆ
ไปขยายเสือกมาให้มันเลียพอดีมันถึงบนในเสือกอืม
ลุงเอกไปถอยขายเปิดเสือกไป
มันสิเข่งอยู่เด้
ลุงเอกไปนี่เสือกเพราะว่ามันสิได้มามา
อืมเออมันจะมาเลียลูกมัน
เลี้ยลูกได้
โอ้เก่ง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 
อ่ะติงแล้วติงแล้ว
ติงแล้วติงแล้ว
ติงแล้ว
อันนี้ไปไอ้ดำไป อืม
ไปเดินนินเธอ
ไปอืม
โอ้ยเกิดมาเราก็ได้เบิ่งเอ่อ
เก่ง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  งัวออกลูก
งัวออกลูกคักๆมื้อนี้ล่ะ
ไปไอ้ดำไป
อืม
อืม เบิ่งแล้วมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติอีหลี
เก่ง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 เอาลุกขึ้นลูก
ไอ้นินไป
อ่าผู้โตตอนเจ็บก็สิเจ็บ
มานี่เรา
อ่า
หลายเติบล่ะ
นินมานี่นิน มานี่มานี่มานี่
ผ่านมาถึงตอนนี้น่าสิสบายกว่าที่ผ่านมาแล้วล่ะโบดนี่เออ
อืม อ่า เหลือเหลือบเหลือหนึ่งในสามครับเหลือแต่ขาหลังบัดเนี่ย
เออเออเหลือขาหลังอันนี้มันไหลออกมาตามธรรมชาติแล้วโบดบ่ได้เบ่งแล้วลูก
อืม ธรรมชาติเนี่ยเนี่ยเริ่ม เริ่มสิหายใจแล้ว
บ่ได้เบ่งละบ่ได้เบ่งละ
อ่าเก่ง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 
อืม มามาเรียนน้องดู
อืม อีกนิดเดียว
<laughs> อ่า
อ่ะ
ทับทีมมามามาดูน้องเร็ว
ทับทิมมาเรียกน้องดูลูกทับทิมมาลูกมา
<laughs>
มันหายใจอะไรตัวนั้น
มามา
หายแล้วแวบแวบแล้ว พอสุดปุ๊บแม่งก็สิยืนมาเรียกแล้วบัดนี้
อืม
โอ้นาทีชีวิตครับเนี่ย
เริ่มหายใจละ
งัวออกลูก เพิ่งเห็นจ้าๆตอนนี้แหละ
เกิดมา
<laughs> เห็นมากเคยเห็นแต่เก่ามีแต่มันลอยออก
อืม
อ่าทับทิม
โอ้ เป็นการเบิ่งงัวเจ้าของออกลูกตัวแรก
อืม อืม
สิบโมงสิบนาทีตอนนี้
ที่เฝ้าตั้งแต่มื้อเช้านี่ไปปล่อยออกคอก
อืมสิบโมงสิบนาที
ไปปล่อยออกคอกเพิ่นก็
สิบโมงสิบนาทีครับ
มีน้ำเดิน
คลอดลูก
นั่งอยู่นั่งอยู่
น้ำเดินประมาณภายในสอง สองชั่วโมง
อืม
ตอนนั้นประมาณเจ็ดโมงเนาะเราไปเอาออกเนาะน้ำเดินเพิ่นประมาณสิบยี่สิบนาทีเดินเทื่อหนึ่งประมาณสามสี่โจก
เอาลุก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  อืมน่ะมันได้ยินเสียงกันทับทิมมันสิ ลุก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 แล้วๆมันจะได้มา สุดแล้ว อืม
คันลุกนี่สิไหลเร็วกว่านี้เด้
แมน
อ่า
เอาลุกลุกลุก
ลุกลุกลุก
ลูกก็สิได้หายใจ น่ะน่ะอยากหายแล้ว คันมันมาเรียกมันก็สิแห้งมันสิหายใจ
ลุงเอกมาซอยมันตรงนี้มาเดี๋ยว
น่าน่ากำลังใจ ฮะ
ลุงเอกมาซอยมันบอกตรงนี้
ไกลแล้วนี่ออกแล้วนี่สุดแล้ว
มันหายใจแล้วเนาะ
หายใจแล้ว
ออกเองมันออกเอง
ออกเองออกเอง
มันหายใจ
แข็งแรงจะตาย
อืมน่ะน่ะ
หายใจละหายใจละ
เริ่มหายใจแล้ว
โบดลุกบ่ลูกบ่โบดลุกบ่แต่เก่าต้องลุกเด้โบด
บดอ่า <coughs> อืม
ตามเบิ่งคลิปว่า จังหวะนี้ส่วนหลายแม่งัวสิลุก
<laughs> แมน ลูกเพื่อสิรุดออก
พอลุก เสร็จแล้วก็ เอ่อสะดือหลุดเนาะ
อืมดำดำไปเลยดำนะ
สะดือหลุด
<laughs> นั่น
เดี๋ยว จับไปกวน
อืม
มันสิหวน
อืมมันสิลุกมันบ่ <laughs> อ้าว ออกลูก ติงแล้วนี่นี่หายใจละเริ่มเริ่มหายใจห้าวหาบแล้ว รอแมนมาเรียกและบัดนี้ อืมอืมเอาลุกลุกลุก
เอาโบดลูกเจ้าลูกโบดน่าสิลุกได้แล้ววะ
เอาเอามาเรียเร็วเร็วทัพทีมมาเรียมาช่วยน้องเออ เออให้กำลังใจเอา อืม นั่นเออ โอ้กำลังใจหลายไป ทั้งงัวทั้งหมา
มานี่มานี่เลยมานี่เลยดำมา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 ออกมาเร็วดำมา มามา มา
อืม
อย่าไปกวนอย่าไปกวน
อันนี้นี่หนึ่งเดือนนี่รับทีมน้อยนี่อายุเดือนหนึ่งนี่มาให้กำลังใจน้อง อืม
เอาโบดลุกบ่ลูก
เอาลุกลุกลุก
โบดโบดลุกแล้ว
อืม ลูกสิได้หายใจได้
พี่เอกว่าต้องมันต้องซอยมันลุกเลยเด้ไล่มันลุกเลยเพราะว่า
อืมมันสิโดนเด้
เพราะว่ามันนอนอยู่โดนเติบแล้ว
เออมันโดนมันตัวนี้นี่สิหายใจเออ
มันมันดอกนะมันจะได้มานี่ลูกมัน
ไป
อ่ะเอาลุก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 
โบดลุก โบดลุก
อ่ะอ่ะเอาลุกเร็ว
ลุกได้ไหม
ลุกแล้วสุดเลย
โบดลุก โบดลุกเร็ว
ลุกลุกลุก
โบดลุกเร็ว
อืม
มา
มามาเร็ว
มาลุกมา
เอาตัวดำไปไป เอาลุกลุกลุก อ่าเพราะอันนี้มันอยากหายใจแล้วนี่
มา
มันอยากหายใจ
อ่ะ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 
ว่าสันลุงเอกอาจสิซอยดึงบ่
อืม
ซอยดึงเลยเพราะว่าตามเขาเบิ่งคลิปมันต้องซอยดึงจังหวะนี้อย่าให้มันโดน
ดึงขาขาหนา อืม
ดึงดึงจังหวะไอ้ขามันสองอันหรือว่าโตมันอะจับเลย
ยกยกเอาขาหน้าพี่ละยกยกเอาหัวนำเลย
ยกไปหัวไปหัว
<laughs> อ้าวเออเดี๋ยวเดี๋ยวซอยนี่มันสิออกแล้วมันสิเบิดแล้ว
ต้องซอยเลย ดึงตามธรรมชาติอย่าดึงขาแบบนั้นเด้อขามันเออเออจังซี่ล่ะเออ
อ่าเออเออ เออเอ อเรียบร้อยละ อ่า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 ไอ้แม่นมาเรียบอ่ะเนี่ย โอ
อ่าอ่าเออรุดแล้วรุดแล้วโบดอ่ะรุดแล้วลูก
้ น่าน่าน่า รุดแล้วรุดแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวซอยจักหน่อยเดี๋ยวซอยจักหน่อย
อืม รุดแล้วรุดแล้วอ้า เอาเอาแล้วบาดเนี่ย
อืมอืม
เรียบร้อย <laughs> มันแห้งบ่เรียบบ่ได้บ่ อ้าหายใจแล้วนี่
เปียกเบิ่งอยู่ปากมันดูเปียกจกปากมันจักหน่อย
โอ
นี่
้
จกยังอยู่ปากมันบ่
สีเข้มขนาดเลยเอาละหายใจได้แล้ว
เอ้ยสบาย
สบาย
อืม
อ่ะเอาเอาแม่นสิไปเรียกแล้วบัดนี้
อืม แม่มันมาเลียแบบนี้
ต้องอุ้มไปหาแม่นบ่มันลุกบ่ได้บ่ ฮะเรียก ทับทีม มันมันมันเมื่อยต้องต้องอุ้มอุ้มลูกไปให้มันเรียบบ่ไกลๆบ่
เป็นยังไง
มันหยังบ่ ทับทีมมานี่ทับทีม อืม
เออ
ต้องไล่แม่มันน่ะลูกเพราะว่ามันต้องกินนม
<laughs> เออมันอืม
เป็นยัง
อืม
สบาย
อืม
นั่น
สบายละสบายละ
โอ้
สีสวยเข้ม
ตัวผู้หรือตัวเมียเฒ่าเจ้าคือบ่เบิ่ง
ครับ
<laughs>
เอ
เอ
อ
เจ้าไปค้ำ
อเก่ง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 
ลุงเอกไปค้ำเบิ่งดากมันดูตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวนี้บ่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ได้รู้เลยปกติเขางัวออกลูกเขาสิลุ้นเลยว่าตัวผู้หรือตัวแม่ เอาเบิ่งดู
ตัวผู้บ่หรือแม่
สงสัยตัวผู้วะ
<laughs>
สงสัยตัวผู้
เห็นหำบ่
บ่เห็นนี่วะ
เอา มันแม่ติ
จัก เอ้า
มันบ่เห็นเอา ลูกแม่แม่มันน่ะอ่ะบดลูก มาเรีย
บ่ลูกแม่ล่ะ
อ่า อืมวินาทีชีวิตครับเนี่ย
เฮ้ยสบายแล้วนั่น
เก่ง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 ละ
เบิ่งในสารคดียักน้อยมันลุกแลนตัวนั้น
อืม เก่งเก่งเก่ง
ยังดอกปล่อยมัน
อืม สุดยอด เก่งละเก่งละ โอ้สีเข้มดีเนาะสีคือพร้อมเลย อืม เออเออ อืม
เป็นไงลูก
อืม
หืม โบดเมื่อไหร่จะลุก
ไปไปตัวดำเนี่ย
อ่าโบ
ตื้อตื้อตื้อ
ด ลูกออกมาปลอดภัยแล้วลูก
ไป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 
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วอ่า
ไปเลยไป
โบดรวบรวมกำลังลูกลูกอ่ะ
ไป
ลุกลุกมาเลียมาเลีย
โบดโบดลุกขึ้นมาเลี้ยลูกให้แล้วนั่น ลูกลูกโบดโบดโบด
อืม
ลูกเธอออกมาแล้วปลอดภัย
เก่งมากเลยโอ
ไปคือพอเลยนะคือสิงหาเลยนะ
้นี่ อืม
เงาได้แม่ขนาดเว้ย
อืม
คือสิงหาเลย
สวยสวยสวยเอาลุกลุก
คือสิงหาเลยอ่ะลูกสิลูกละอ่ะลูกลูกลูกละ
<laughs> เออขันแมนมาเลียนี่แข็งเลยเด้อนี่
ลูก เฮาก็ซื้อกุมภาซะเปียงพอมันซื้อสิงหา
ลุกเลย กุมภา
มันเกิดวันที่สิบสามกุมภา
สิบ นั่นเกือบวาเลนไทน์ตัวนี่
อ่าซื้อกุมภาเนาะ
<laughs> ตัวลูกตัวหูตัวแม่เนี่ยเห็นไป
ยังบ่เห็น
<laughs>
ลุงเอก
ถึงบ่
ไม่เห็น
ลุงเอกเราเบิ่งบ่ออก
บอกว่า
ต้องรอมันลุก
ผมว่าไก่ตัวผู้ว่ะ ฮะโอ้แข็งแรงแข็งแรง
แรงลูก
อืม
น้อยแต่ลูก โบดเศร้าเมื่อยแล้วล่ะเนาะโบด
<laughs> เอาลุกได้แล
ไปหาน้ำไม่โบดกินบ่ลุง
้ว
น้ำน้ำไม่ให้โบดจะคู่แหน่เห็นว่าก็ได้
เออ <laughs> เมื่อยเนาะ
เมื่อยเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวโบดถ้ากินน้ำเด้อลูก
อืม ท้องแรกของ น้องโบ๊ทนี่ แม่พันธุ์ใหม่ โอ้สวยสวย
แดงเบิดตูเลยพอ
อืม มันตะผูซะติทำไม โอ้ หูยาวมากเลย
แม่นตัวผู้นะจ๊ะ
เนี่ย
ตัวลูกเอกข้ามคนโอ้ยแต่ว่าข่อยคือเห็นปีมัน
บ่
ข่อยเห็นยกมันยกขามันเห็นปีเด้
โอเคเอาลองดูกัน หาง
ปกติปีงัวมันสิอยู่ซื่อใด
เอาก็อยู่ใต้หางนะ อืมเอาเอาลุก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 หมดแห้งปานบ่อ้าวสิมาเรียกลูกบ้านเนี่ย
เออเออเอ อ
อ่าเห็นของกินจังลูกเนาะ
เอาใหญ่มาหาลูกมันทั้งนี้บ่เท่ามันสิได้มาหาลูกพร้อม
อ่ะเออเออเอาพี่ อ้าวเรียกลูกบ้านเนี่ย เอาเลียเลียโอ
เอว้
เก่ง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  อืม อืม
อืม
สัญชาตญาณนะ <laughs> มัน
ลุกแล้วลุกแล้วต้องได้ไล่เพราะว่า
อืม
ทิ้งเวลาให้เธอโดนแล้วเธอบ่ลุกแหม
อ่ามันสิเลีย
ลุกมาเลี้ยลูกลูกจะได้แข็งแรงเร็วๆ
พอ พอเลียปุ๊บลูกก็สิได้ย่างแล้วบัดนี้
จังน้อยลูกย่างได้ค่ะ
เรียน
<laughs>
ก็บ่ถึงกับแล่นดอก ตามคลิปที่เบิ่งน่ะเพิ่นบอกว่าภายในครึ่งชั่วโมงมันสิมากินนมแม่มันนี่เป็นนมเหลืองนี่
อืม มันยืนมันก็สิกินนมแล้ว
จักหน่อยมันก็สิมากินนมแม่เป็นนมเหลืองเขาบอกว่า
นมแรก
นมแรกที่มีประโยชน์มีภูมิคุ้มกัน
เออคือคนนี่ล่ะ อืม
เป็นธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปเนาะ
สรุปเราฮู้จักยังว่าตัวผู้ตัวเมีย
การได้ การได้กินนมเหลือง
คือผู้ ผมว่าตัวผู้เด้อ คล้ายๆคือจังเห็นหำอยู่เมื่อกี้นี้
ลุงเอกยังสงสัยว่าตัวผู้หรือตัวแม่ว่าซั่น
น่าสิผู้อะ
คือจังเห็นไข่หำหน่อยมันเลยล่ะ
เห็นมันตอนมันยกขามัน
เอ้ย
คันตัวผู้ออกมาเป็นพ่อพันธุ์ต่อจากพ่อ
ฮะ
<laughs> สิได้ขายพอ
ตัว สิยากหยังตัวผู้ตัวแม่ก็
<laughs> เลี้ยงคือเก่า
ก็เลี้ยงคือเก่า
อืม
พุ่นน่ะอาเลีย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 ลูก
อืม
คันอันผู้ลางบ้านเพิ่นกินเล็บเพิ่นก็สิแกะเล็บมันช่วงนี้ล่ะ แต่ว่าทางนี้ก็
<laughs> ให้มันรู้เอง
ให้มันหลุดเองบ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องแกะเล็บมันคือกัน มันแซ่บหาใดหรือว่ามันจะมี
อืม
ประโยชน์กับ งัวน้อยเราก็บ่รู้คือกัน
อืม
เดี๋ยวต้องไปศึกษาเบิ่งก่อน
อืมอ่าเรียกแล้วมันก็แห้งแล้วอยากย่างแล้วลูกมันอยากยืนอยากยืนละ
อ่า
<laughs>
ตัวผู้ชั่วเฒ่าข้อยเห็นหางมันแล้วบ่มี บ่มีปี
เห็นหำแล้ว
มีแต่หำ
ตัวผู้ โอ้มันเรียกดีไหม
ตัวพอพันธุ์เหรอวะ
อืม อ้าว
อ่าเป็นไง
หลังจากคลอดแล้วครับ ต่อไปก็สิรุ่น
เป็นไปอ่า ลบ
<laughs> รุ่นน้องงัวบ้านี่ <laughs> นี่
ผู้ผู้ค่ะ สี่กุมภาแล้วกันเนาะล่ะเนาะคลอดหนึ่งสิงหาอ่าเริ่ม
เขาก็คลอดนะก็น่าสิรออีกจัก ครึ่งชั่วโมง
โอ้เห็น
แล้ว
หมดละ
หำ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 
เห็นหำแล้ว
อืมครึ่งชั่วโมงหรือบ่เกินชั่วโมงอ่าสิ้ได้กินน้องแล้วครับ
หำต้นหำต้นเห็นหำน้อยมันแล ว ลุงเอกว่าหำต้นว่าซั่น
น้องงัว เห็น
มันสิต้นแต่น้อยแท้ฮะ
อ่า ในงัวตัวผู้ครับ
โอ
รูปร้อละ
น้ำตาลอ่ะรูปรอรูปรอ
อ่า
มีแวว มีแววรอ
อืม
ชื่อกุมภาแล้วกัน เพราะว่าเกิดวันที่สิบสามกุมภา
น้องกุมภา เกือบวาเลนไทน์ตัวเนี่ยมันออกมืออื่นนี่วาเลนไทน์เลยเนี่ย
หูยาว
หูยาว
หูยาวได้แม่
พ่อกับย่าบ่แม่นบ่
บ่ยาวปานนี้
พอบ่ยาวปานนี้
เต้ อ่า
หูยาวได้แม่ แต่สีนี่ได้พ่อเบิดเลย
อืม
น้ำตาล
อืมออกกินดูบาจิน
อืม
น้ำตาล ไว้เป็นพ่อพันธุ์ อีกโตของคอกก็ได้
อืม
สัวสิเป็นบ่าวผสมได้กับพ่อกับเฒ่าพอดี
อืมงัวหน่อยแม่เลี้ยให้แล้วเอาเริ่มแข็งแล้ว ยืนมาบ้าเนี่ย ยืนยืนยืน เอายืนเลยบ้าเนี่ย น้องกุมภา
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> น่ะกำลังสีแข็งละ
จักหน่อยอีกจักหน่อย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ